รวมความสำเร็จของแบมแบมในปี 2021 ค่ะ เป็นศิลปินชายเดี่ยวคนแรกนะคะที่ได้สายรุ้งจากจีนี่ และเป็นศิลปินชายที่ได้สายรุ้งจากจีนี่มากที่สุด โดยได้สูงถึง 6 ครั้งด้วยกัน ยอดอัปเดตอัลบั้มริบบอนตอนเดือนสิงหาคมนะคะคือ 113,065 อัลบั้มนะคะ และในวันที่ 30 กันยายนที่ผ่านมานะคะ ยอดเพิ่มมาอีก 23,000 อัลบั้มนะคะ รวมยอดตอนนี้คือ 133,068 อัลบั้ม และยังเป็นศิลปินเดี่ยวที่ช่อง YouTube นะคะ มีอิทธิพลในเกาหลีมากที่สุดภายในเวลา 5 เดือนนะคะ สามารถทำรายได้มากกว่า 47 ล้านบาทไทย นอกจากนี้แบมแบมยังได้รับตำแหน่งเป็นมิว YSL Beauty ไทยอีกด้วย และล่าสุดนะคะยังได้ร่วมโปรโมทแว่นตาคอลเลกชันใหม่นะคะจากแบรนด์ Gentle Monster Korea นะคะ ซึ่งแบรนด์นี้ค่ะแบมแบมก็ชื่นชอบเป็นทุนเดิมอยู่แล้วค่ะ ไปต่อค่ะกับ YouTube Short นะคะจาก Channel แบมแบมนะคะที่ได้มา cover เพลงดังค่ะ ทั้งหมด 5 เพลงด้วยกันนะคะ นั่นก็คือเพลง No Idea Woman Skipping Nowhere to Go นะคะ แล้วก็เพลง Leave the Door Open นะคะสำหรับใครที่จะติดตามรับชมเต็มๆนะคะ ได้ที่ Channel แบมแบมค่ะ ไปต่อกันที่มาร์คต้วนนะคะ ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อดังค่ะ บอกสนับสนุนการแต่งกายแบบไร้เพศนะคะ แล้วก็มาร์คบอกว่าแฟชั่นมันมีอะไรที่ทุกคนสามารถทำได้หมด ทุกวันนี้มันไม่มีกฎเกณฑ์อะไรอีกต่อไป ผู้คนต้องการที่จะทำลายข้อจำกัดนั้น ซึ่งสามารถใช้แฟชั่นในการแสดงออกได้ แล้วจริงๆก็ใส่ส้นสูงสบายมากครับ มีโอกาสก็จะใส่อีกนะคะ และนี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์กับทางมาร์คต้วนนะคะ ที่ได้ไปร่วมงานปารีสแฟชั่นวีคนะคะฤดูกาล 2022 ก็เรียกได้ว่าสร้างกระแสฮือฮาไปแบบถล่มทลายค่ะสำหรับมาร์คต้วนในลุคนี้นะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ค่ะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ฝากกด subscribe นะคะ และมาเจอกันใหม่คลิปหน้า